ลุกขะลุกขัง ลุกขะลุกขัง เอาทั้งสองเราไปยังลุกเนาะหลวงพ่อลุกขมูลลุกขะลุกขัง
ทั้งสองก็ได้อาจารย์
เนาะ
ไปมันไปแน่น
ค่อยแน่น ค่อยไม่พลาดเนาะลุกลุกขมูลลุกขะลุกขัง เอาทั้งสองการพลาดแล้วครับ
เด้อ
เอาทั้งสองนะอ่าว่าตามนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ มะยังพันเต
มะยังพันเต
ภัตตานิ
มัตตานิ
สปะริวารานิ
ปาลานิ
ภุมมนังภูมิเทพ
นัง เทพ
ภูมิเทวดา
องค์เทวดา
ลุกเทพ ลุกเทวดา
เทวดา
ลุกขมูล
มูล
ลุกขะ ลุกขัง
เจ้าขัง
รูปิ
รูปี
รูปี เงินบาท
เงินบาท
เงินดอลลาร์
เงินดอลลาร์
เงินยูโร เงินสวิส
ยูโร
เงินฟรังก์
เงินฟรัง
เงินเงินเดอร์แฮม
เงินแฮม
เงินหยวนเงิน เงินปอนด์
ปอนด์
เงินสกุลต่างๆทั่วโลก
เงินตระกูลต่าง ๆ ทั่วโลก
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอปลูก
ขอปลูก
ต้นเงิน
ต้นเงิน
ขอให้ต้นเงิน
ขอให้ต้นเงิน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ออกดอก
ออกดอก
ออกผล
ออกผล
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
ได้กิน
ได้กิน
ทุกวัน
ทุกวัน
ทุกเดือน
ทุกเดือน
ทุกปี
ทุกปี
ตลอดกาล
ตลอดกาล
และนานเทินิ
และนานเท น
สา
สา
ธุ
ธุ
อาเก็บได้ตาจี
สาธ
เดี๋ยวอาจารย์ก็
ุ
นะจะปลูกกล้วยแล้วก็รับผ้ากล่าวคำผวามีจอยถึงมารวยปานนั้นดีเอาทุกสกุล
เอาเหยียบพาเขาเจ้าไป เด้อ